สวัสดีครับ นั่งคุยกับน้าโนนะ วันนี้ขอคุยหน่อย นะ เขมรกับไทย โอ้โห นั่งดูข่าว ดูมาหลาย หลายวันแล้ว หลายอาทิตย์แล้ว แม่งขัดใจจริงๆนะ ผมไม่รู้นะ ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะ ในช่องอ่ะ คิดเหมือนผมหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมคิดของผมส่วนตัวนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะ ไม่ได้แบบไปชี้ นู่นนี่นั่นนี่นั่นนะ ไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครนะ คิดกันแบบว่าบ้านๆน่ะ นะ เขมรเนี่ยมันตัวตัวตัวเฮียเลยดีฝ่านะ ผมบอกเลยมันตัวเฮีย ตัวยุแยง ตัวทำเล่นเกมนะ แล้วก็มีคบกันอยู่สองตัวน่ะ ไอไอ จะเรียกไงดีอะ ตอนนี้เขาก็เป็นรักษาการนายกกันเรียกงั้นเลย เออ เออ พ่อมันนะพ่อไอพ่อนายกอะนะ เออ ไอเฮีย คบกันมาสามสิบปี มันบอกว่ามันไปคบเขาได้ไง เออ ไอทางนู้นไม่ดี แต่ไปคบกับเขาสามสิบปี ไอสัตว์ข้าว ข้าว ข้าวเขมรมันไม่มียางเลยไง เหมือนเขมรเลย เขมรลบกัน ชายแดนวุ่นวาย หลบเข้ามาในประเทศไทย คนไทยก็เลี้ยงไว้ ทำ ทำ เขาเรียกอะไรอะ ทำที่ให้อยู่อะ เขาเรียกอะไรผมไม่รู้ว่าแม่งทำที่ให้อยู่ ดูแลอย่างเดียว ข้าวให้แดก ข้าวไทยก็ไม่มียางกัน เออ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ไอ้เหี้ย ผู้นำของเรา มัน มันเป็นแบบนี้ บ้านเมืองไทยมันเป็นแบบนี้นะ เขาพระวิหารก็โดนยึดไปแล้ว เออ นี่ นี่จะโดนอีก มองทรงจะโดนอีกนะเนี่ยนะ ท่านแม่ทัพเนี่ย ภาคไหนก็ไม่รู้อ่ะ ภาคที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แหมก็หวานเย็นเหลือเกินนะ ตาหวานแล้วยังหวานเย็นอีก ยังช้าอีก คนไทยขาขาดไปแล้ว เออ ผมนั่งดูเนี่ย ผมก็ยังคิด จริงๆแล้ว เขมรเนี่ยมันยังไม่ได้ ไม่ได้เจ็บป่วยคุยเลยเลยเนี่ย ยังไม่ได้โดนเลยเลย มันน่าจะโดนได้แล้ว น่าจะโดนตั้งแต่มันมาขุดคูแล้ว เออ ไอ้นี่มันไม่โดน คนไทยขาขาด เออ เพื่อนๆคิดดูดิ คนไทยขาขาด เด็กไทยเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ด อนาคตไม่ไกล ขาขาด มึงบอกว่าเดี๋ยวทำเรื่องให้ มีเงินเดือน มีนู่นมีนี่ กูเข้าใจ อันนี้เข้าใจหมดแหละ ว่ามึงก็หวังดี แต่มันไม่ควรจะขาดไหม แล้วถ้ามันขาดแล้วเนี่ย มึงต้องเอาคืนไหม ใช่ไหม มึงจะไปนั่งกังวลว่า โอ้โห เดี๋ยวนายจะว่า เดี๋ยวรัฐบาลเขาจะบ่น เดี๋ยวสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันจะสั่นคลอน มันไม่ได้แล้ว มันสั่นคลอนไปแล้ว เออ คนไทยเนี่ย กูบอกกันเลยนะ ที่มึงบอกว่า เดี๋ยวคนไทยเขาไม่ ทำไมคนไทย เห็นวันนั้นเห็นไอ้พ่อไอ้นายกเขามาคุย เห็นคนไทยทำไมคนไทยไม่รักกันแปลกจังเลย ไม่แปลกไรควายนะ เขารักกัน คนไทยเนี่ยรักกัน กูบอกได้เลยว่า ถ้าทางรัฐบาล ประกาศตูมบอกว่า ตอนนี้ไทยจะรบกับเขมร มี คนไหนที่สมัครใจอยากจะไปรบกับเขมรไหมชายหนุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหลาย กูบอกให้เลย แม่งไปเป็นล้านเออคนสมัครเองไม่ต้องเข้าไปเกณฑ์หรอก เออเขาจะสมัครไปถล่มเขมรด้วยมึงอะเมื่อไหร่ถล่มเออ เออจะเอาหรือยัง เออมันต้องเอาแล้ว เออคนไทยขาขาดเนี่ยขาขาดหนึ่งมึงต้องไปเอาคืนสอง นะ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้แล้วโอ้โหเขาบุกเข้ามาทุกวันทุกวันเขามาด่ามั่งนู่นนี่นั่นมั่ง มึงก็หวานเย็นกันเหลือเกินเนี่ยกูก็ข้องใจตอนแรกก็เชียร์แม่ทัพภาคสองนะ เออนี่ขอเอ่ยหน่อยเชียร์เชียร์แม่ทัพภาคสองว่า เออท่านก็คงมีเหตุผลของท่านนะโน่นนี่นั่นนะ ดูมันหวานไปอ่ะมันดูมันหวานเย็นท่านตาหวานนะ เออแม่ทัพภาคสองไอ้ตาหวานเลยตาขนตายาวงอนเลย ไอ้เหี้ยกูมานั่งนั่งคิดไอ้เหี้ยมึงจะมึงจะเกษียณหรือเปล่าวะ เออจะเกษียณแล้วมึงจะเกษียณสวยๆเลยเออจะลงสวยๆแบบไอ้เหี้ยจะได้ปัดปัดเรื่องไหมจ๊ะ หรือไง ตอนนี้มันต้องสั่งแล้วมึงต้องไปเอามาสักสองขา นะขาหมูเนี่ยต้องไปเอามาสักสองขาให้มันเห็นว่าเออไอ้เหี้ยมึงเอากูขาเนี่ยคนของกูขานึงมึงต้องโดนสองขานะแผ่นดินเนี้ยเขาแลกกันมาด้วยเลือดด้วยเนื้อนะ ไม่ได้แบบว่า มึงคิดว่าโอ้โหอยากจะมาทำอะไรก็ได้มึงจะมายืนชี้หน้าทหารไทยด่าโน่นนี่นั่นจะไปอะไรไม่ได้ มันไม่ได้โอ้โหเขาแลกกันมาแบบ ต้องบอกว่า พวกมึงอ่ะไม่ไม่มึงไม่รู้หรอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเขา เขาลำบากกันขนาดไหนเออกูแต่กูถามกูรู้ไหมกูก็ไม่รู้หรอกแต่กูคิดว่าแม่งลำบากมากอ่ะ กว่าจะได้แผ่นดินไทยมาขนาดเนี้ยนะแล้วกูก็เป็นคนเรียนน้อยกูไม่ได้ไม่ได้คนเรียนสูงแต่กูเข้าใจว่า นี่คือความเข้าใจของกูนะ นะ ไอ้ลาว เขมร เวียดนาม เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นของไทยมาก่อน เออกูเข้าใจอย่างนี้ แล้วถ้ากูเข้าใจผิดมึงคอมเมนต์มาบอกกูหน่อยนะเพื่อนพ้องน้องพี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนู้น แต่ด้วยปัญหาที่ว่ามันมีปัญหากันมาไทยก็เจอเนี่ย ลิดรอนจากไอ้พวกฝรั่งเศสบ้าง ไอ้นู่นนี่นี่มั่งมาปักปัน จนเหลืออยู่แค่เนี้ย ไอ้เหี้ยมึงก็ยังไม่พอมึงยังจะมาเบียดบังเอาไอ้ตรงนี้หน่อยตรงนู้นนิดอีกมันก็ไม่จบ เออทางเดียวที่มันจะจบได้นะ มึงแข็งกับมันบ้างนะผมไม่รู้หรอกว่าใครรับผิดชอบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ทหารเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ แข็งบ้างนะ ไม่ใช่แข็งแต่กลวย แข็งอ่ะอืมแข็งแกร่งบ้างสู้เขาบ้างนะไม่ได้ว่าแม่ง ไม่ใช่แบบกูมันไม่ทันใจอ่ะเออมันต้องแบบโผพระบ้างบางทีมันต้องมันต้องมีบ้างไอ้เหี้ยทหารขาขาดมึงใจเย็นรอได้ไงอ่ะ โอ้ยเป็นกูไม่ได้แล้วกูต้องสั่งแล้วเฮ้ยมึงต้องลงไปเอามาสองขาเลย มึงเล่นคนกูขามึงเอาต้องเอาคืนมาสองขา อ้าวถามกูคิดอย่างนี้คิดผิดเหรอก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่คนจะคิดยังไงของกูกูแบบว่าอยู่มาอย่างนี้ ถ้ากูมีปัญหาใคร คนมาแกล้งกูคนมาเก๊กูหรือคนมาเก๊คนในบ้านกูคนมาเก๊ลูกเมียกู มาต่อยอาอยู่ดีๆมาตบลูกกูเงี้ยตบลูกกูทีกูก็ต้องไปตบคืนสองที เนี่ยอันนี้ใส่กูหรือไม่กูก็ต้องเอาคืนทิ้งอ่ะเออเพราะว่ากูถือว่า มันไม่รู้เรื่องด้วย ไอเด็กคนนั้นเป็นทหารมาด้วยความ ภาคภูมิใจของมันสมัครมาเลย นะถามว่ามันรู้เรื่องด้วยกับพวกมึงไหมว่าพวกมึงคุยอะไรกันชั้นสูงคุยอะไรกันไม่รู้ แต่ไอ้เหี้ยออกไปลาดตระเวนขาขาดระเบิด จะใหม่จะเก่าไม่รู้นะ ไม่ต้องมาอ้างว่ามันเป็นระเบิดเก่านู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องอ้างพอตูมแล้วอ่ะมันระเบิดแล้วเหตุเกิดแล้ว เด็กเราขาขาดแล้วลุยเลย มึงไม่ต้องรอแล้วมึงต้องสั่งแล้วจะแบบกองโจรรู้ว่ากองพระเอกจะมึงเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ ไปเอามาให้ได้นะไปเอาคืนมาให้ได้ นะอันนี้ผมขอนำเสนอแบบว่า ความคิดผมนะเขาพระวิหารก็เสียไปแล้ว นะโดยไอ้ไอ้ทนายหัวควยนะผมบอกเลยนะมัน มันมันทุกวันนี้มันบอกให้ขอบคุณมันด้วยนะอะไรดนดนอะไรชื่อเนี่ยไปไปนั่งกันเอาเองอะเออไอตัวเฮี้ยน่ะนะ ไอเฮี้ยเขาว่าให้ไปขอบคุณมันทีแล้วมันกูต้องขอบคุณเลยมึง เขาสู้กันมานะเขาสู้กันมา ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่แล้วเขาไม่เซ็นเขาไม่คุยเลยเขาไม่ต้องการ คือเขาไม่ต้องการเสียตรงนี้ไม่ต้องการเสียเขาไว้วิหารแม้แต่นิดเดียวเขาก็ไม่ต้องการเสียมึงบอกว่ามึงไปเซ็นเลยเป็นบุญคุณแล้ว เออเอาเขาพระวิหารเขาพระวิหารเป็นของเขมรไป แล้วรอบๆมึงได้รอบๆมาเอามาทำควยเลย มาก็ต้องเอามาหมดเลยดิเออมันเป็นมึงก็ต้องเอามาทั้งยวงเลยเป็นกูอ่ะมึงรู้ไหม พอมึงวันนั้นมึงเซ็นปุ๊บเนี่ยแล้วศาลโลกมันสั่งปุ๊บเนี่ย ว่าเป็นของเขมรน่ะ ทั้งที่ธงไทยไปปักอยู่ข้างบนน่ะเขาพระวิหารน่ะมันเป็นเวลากี่ปี นะโอ้โหคน ทหารไทยเนี่ย ขึ้นไปเอาธงลงทั้งน้ำตานะกูจะบอกให้เออ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมันยืดยาวกันมานานนะบางอย่างควรจะจบได้ให้มันจบ นะ ถ้ามันต้องแรงมันก็ต้องแรง มันแรงมามึงก็ต้องแรงไปบางอย่างไม่ใช่จะยอมโอ้โหหวานเย็น นะ แล้วก็ไอ้ไอ้ฝากถึงไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้นายกด้วยนะ มึงบอกมึงเจรจาเหี้ยอะไรมึงก็ไม่รู้ มึงไปดูมั่งเนี่ยว่าคนทหารเขาเนี่ย เวลาเขาอยู่กินอยู่กันที่เนี่ยมันลำบากทำยังไงก็ได้ให้มันแบบว่า เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักทีนะมันจะได้ ทุกอย่างมันจะได้ทหารก็ไม่ลำบากแบบนี้ นะทุกคนชายแดนประชาชนก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งลำบากไม่ต้องมานั่งระวังจะเดินไปเหยียบ ไอ้ระเบิดไหม เขาจะมาดักยิงดักปล้นไหมนะเออ ฝากหน่อยนะแล้วท่านไม่ทำนี่ลองไปทำอะไรเนี่ยที่รับผิดชอบเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เอากล้าๆหน่อยวัดเลยไหนๆก็จะเกษียณแล้ว เอาให้มันแบบว่า เอาให้มันรู้ไปเลยฝากชื่อไว้เลยว่าเฮ้ยแม่ทัพคนนี้แม่งเนี่ยได้คนเนี้ย นะเขมรแม่งถึงกลัวเออให้มันอย่างนี้ นะ หลายๆท่านหลายๆคนสมัยก่อนนะผมได้รู้มาเนี่ย เขาฝากชื่อกันไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นทหารคนเล็กๆชั้นเล็กๆทหารพรานบ้างทหารอะไรบ้าง ที่เขารบจริงอะไรจริงก็เสียชีวิตกันมาเยอะนะนะเขาฝากชื่อไว้เลย นะแต่ถามว่ามีคนจดจำไหมอาจจะไม่มีคนจดจำได้ผมก็ไม่จดจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง แต่ท่านน่ะมีชื่อมีเสียง มียศมีชั้นเขาจำท่านได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ท่านสั่งเลยนะอย่าหวานเย็นนะอันนี้ผม นะอยากจะขอร้องเลยเออเห็นข่าวแล้วมันแบบ มันมันอ่ะเออมันมันอ่ะแล้วถามอ้าวแล้วทำไมมึงน้าไม่ไป ไปชายแดนไปอะไรเขาเลยโอ้โหมึงดูสภาพกูดิ นะแต่ถ้าถามกูอ่ะถามกูโดยตรงเนี่ย ถ้าเขาเปิดรับเนี่ย บอกเนี่ยเขาลุยกันแล้ว ขอทหารอยาก อยากจะไปลุยอ่ะ กูไป ด้วยสภาพกูแบบนี้อายุห้าสิบเนี่ยห้าสิบต้นๆเนี่ย ถ้ากูยังมีแรงจะไปช่วยอะไรเขาได้กูจะไป นะแล้วกูก็จะไปรบกับเขานะ เออกูกูเนี่ยพร้อมเสมอฝากบอกไอ้พวกเขมรด้วย นะ ไม่ใช่มึงที่มึงพวกมึงรักชาติยังไงกูไม่รู้แต่พวกกูอ่ะ พันเปอร์เซ็นต์เกินร้อยแน่นอน นะแล้วพร้อมด้วยพร้อมลุยกับพวกมึงด้วยนะไม่ได้แบบว่า อ่าคนไทยทะเลาะกันไม่ทะเลาะหรอกไอ้ที่มึงทะเลาะมึงทะเลาะกันอยู่สองคนนะไอ้สองเท่าอ่ะนะทะเลาะกันงูพิษทั้งคู่นะ มึงดูไว้ไอ้สองตัวเนี้ย มัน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 กัดกันเอง เมื่อก่อนมันกินนอนอยู่ด้วยกันเออ ตอนนี้มันกัดกันเองแค่นั้นเองคนไทยเขาไม่ได้ทะเลาะกันคนไทยไม่มีอะไรเลยคนไทยไม่ ไม่มานั่งแบบว่า อ่าทะเลาะกันคนหนึ่งเข้าเข้าข้างเขมรคนหนึ่งเข้าข้างไทยไม่มี คนไทยนี่ร้อยทั้งร้อย พูดง่ายๆ เอาไทยหมดนะครับพร้อมลุยเขมรเออพูดงี้ดีกว่า พร้อมลุยเขมร อยู่ที่ว่ารัฐบาลสั่งลุยเมื่อไหร่งี้ดีกว่าเออเอาสักทีนะและไอ้รัฐบาลนะผมไม่ได้หวังอะไรกับมันอยู่แล้ว นะมัน มันไม่ได้หวังหวังอะไรไม่ได้แล้วนะ ขนาดว่าเรื่องมันเนิ่นนานมานี่แม่งจะเป็นเดือนละ ก็ ทำได้แค่ว่ายื่นหนังสือ ตรวจให้มากขึ้น อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้ว นะลองทหารขาขาดปุ๊บนี่ก็มึงต้องเอาคืนแล้วนะ ภาษานักเลงก็คุยกันง่ายๆเลยมึงต้องเอาคืนแล้ว นะ ให้ ให้ขวัญกำลังใจมันกลับมาบ้างไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยคนจะไปเป็นทหารบางทีตั้งใจ ตั้งใจจะไปเป็นทหารเนี่ย ลูกเด็กเหล็กแดงมันโตมาบางคนอยากเป็นทหารครับผมอยากรับใช้ชาติครับ ไอ้เหี้ย พอไปเห็นข่าวโหขาขาด แต่ว่า มัน <laughs> ยังไงอะไม่ไม่มีการแบบว่าตอบโต้เอาคืนหรือตอบโต้ก็ไปตอบโต้เป็นตัวหนังสือไม่ใช่ เขาเล่นคุณเนี่ย เขาใช้อาวุธเล่นคุณคุณก็ต้องเอาอาวุธแลกกับเขาเลยต้องเล่นกับเขาเลย ไม่ใช่จบด้วยตัวหนังสือไม่จบอย่างนั้นเขาไม่เรียกจบ นะอันนั้นเขาเรียกเยียวยา เออเหตุมันเกิดแล้วนะในเมื่อเหตุมันเกิดแล้ว ก็ เป็นกูกูจะลุยอ่ะ เออ ไม่ไม่มองทรงแล้วมันต้องลุยแล้วอ่ะเออนะแม่งคุยไปคุยมาของแม่งขึ้นนะ วันนี้นั่งคุยกับน้าโนนะก็มาคุยกันเรื่องนี้นะ นั่งดูมาหลายวันเมื่อกี้นี่แม่งนั่งขับรถมาเออคุยกับ คุยกับแฟนผมอะคุยไปคุยมาเฮียมึงเอาวิดีโอมันถ่ายดีกว่า เดี๋ยวถ่ายแล้วก็ลงมาเลยดีกว่าเผื่อมันมีแนวร่วมไอ้หาแนวร่วมก่อนกูหาแนวร่วมแล้วเดี๋ยวเผื่อแม่งเปิดรัฐบาลแม่งเปิดรับสมัครทหารแก่ๆอย่างพวกเราเออเราก็ยังพอจะไปในช่องเรา มีสองพันกว่าคนเออยังไปสมัครกันได้ลุยได้นะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะฝากถึง รัฐบาลฝากถึงกองทัพ ทุกภาคส่วนเลยดีกว่าที่แม่งมีส่วนกับตรงนี้นะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะไอ้รัฐบาลน่ะมันก็คงอาศัยมันไม่ได้แหละ คงได้แค่นี้แหละนั่งมองอ่ะ แต่กองทัพเนี่ย นะ ผมยังมีหวัง กับ ท่านรองแม่ทัพภาคสองอยู่ว่า เออท่านยังมีไม้แข็งท่านยังมี อะไรอยู่ฝากชื่อไว้หน่อย ทำอะไรฝากชื่อไว้นิดนึงนะว่าไอ้ตรงเนี้ยอืม กูไปเคลียร์มาเองอะไรประมาณเนี้ยนะจัดการหน่อยนะ เด็กมันขาขาดไปแล้วไปเอาคืนสองขาเชื่อผมดินะแล้วคนจะจำท่านไว้นะลูกน้องจะศรัทธาท่านไว้ จะยกท่านไว้นะแน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นนะ นั่งคุยกับน้าโนอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมีเนี่ยเรื่องไอ้เนี่ยแหละคุยแล้วขึ้นแล้วมันก็เลยต้องมาเป็นวิดีโอก็ดีเหมือนกันนี่มาคุยกันมั่งมาไม่งั้นมันอ่านอั้น นะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเป็นอะไร แต่กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำมาสงสัยต้องคุยเรื่องนี้กันยาวนะ เอาไว้คลิปหน้าว่ากันใหม่นะคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า